แนะนำการซื้อ JR Tokyo Wide Pass จองตั๋ว Limited Express Fuji Excursion ล่วงหน้า แบบละเอียดทุกขั้นตอน มาดูกัน ก่อนอื่น ถ้าคุณกำลังมองหาข้อมูลการเดินทาง การวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นด้วยตัวเอง Subscribe รอไว้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการซื้อ JR Tokyo Wide Pass ออนไลน์ จองตั๋ว Limited Express Fuji Excursion ล่วงหน้า ผ่านเว็บไซต์ของ JR East สามารถเข้าได้จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย มาดูขั้นตอนกัน เมื่อทุกคนคลิกเปิดลิงก์ขึ้นมาแล้วก็จะพบกับหน้านี้ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อน และสำหรับเว็บของ JR East เขาจะเปิดให้บริการเป็นเวลาก็คือตั้งแต่ตี 5ถึง 5 ทุ่ม 50ตามเวลาประเทศญี่ปุ่น ตามเวลาประเทศไทยก็ตี 3ถึง 3 ทุ่ม 50หลังจากนั้นเขาจะปิดเพื่อปรับปรุงรวบรวมข้อมูลรีเซ็ตระบบใหม่สำหรับในการจองในวันถัดไป และเมื่อเข้ามาในหน้าสมัครสมาชิกแล้ว ก็จะมีข้อตกลงอยู่ 3 ช่องนะ ก็คือให้เราเลื่อนดูให้จบก่อนนะ แล้วคลิกยอมรับไปนะ ทั้ง 3 ช่องนะ ถ้าไม่ยอมรับก็สมัครไม่ได้อะแล้วกด next ไปมาถึงขั้นตอนนี้ให้ใส่อีเมลนะ อีเมลของทุกคนเลยนะ สมัครอีเมลไหนจำไว้ด้วยนะ แล้วก็confirm อีเมลอีกทีหนึ่งนะ ส่วนภาษาจะมีเป็นภาษาอังกฤษเกาหลี จีนนะ ไม่มีภาษาไทยนะ มีแค่นี้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็กดส่ง เท่านี้นะ แล้วก็ให้เราไปเปิดอีเมลที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นะ เปิดอีเมลเข้ามาก็จะมี JR East ส่งเข้ามานะเป็น JR East นะ เราคลิกเปิดอีเมล แล้วก็จะมีลิงก์เพื่อให้เรายืนยันการใช้อีเมลนี้นะ ให้คลิกลิงก์เข้าไปเลย หลังจากนั้นก็จะมาให้ใส่ข้อมูลรายละเอียดนะต่างๆนะ เป็นชื่อ นามสกุลเดือนเกิดก่อน แล้วก็วันเกิด แล้วก็ปีเป็นคศนะเพศพาสปอร์ตของประเทศอะไร ไทยแลนด์นะเบอร์โทรศัพท์ใส่บวก66ไปด้วยนะ แล้วก็ตั้ง password เป็น ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขนะ6ถึง12ตัวอักษรนะ confirm รหัสผ่านอีกทีหนึ่ง กด yes yes แปลแล้วเลือกภาษาของอีเมล ก็มีเหมือนเดิมนะภาษาอังกฤษเกาหลีแล้วก็จีนนะ เลือกภาษาอังกฤษนะ กด confirm มันก็จะขึ้นหน้า ประวัติรายละเอียดของเราขึ้นมานะก็เช็คดูให้ถูกต้องนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือลงทะเบียน credit card นะ ต้องใช้ credit card ในการลงทะเบียนด้วย ก็คลิกเข้าไปเลย สำหรับในการจองต้องใช้เป็น credit card เลือกวีซ่าหรือมาสเตอร์เลือกเป็นวีซ่า ใส่ เลข credit card แล้วก็ใส่วันหมดอายุของบัตร และใส่ รหัส หลังบัตรนะ3ตัวเป็นรหัส Security แล้วก็ confirm พอ confirm แล้วก็จะมีรหัส OTP เข้ามาในมือถือของเราที่เราผูกไว้กับบัตรเครดิต ให้เรากรอกรหัส OTP เข้ามาในเว็บไซต์ ก็สิ้นสุดการ สมัครสมาชิกและก็ลงทะเบียนบัตรเครดิตนะ หลังจากนั้นกลับมาที่หน้าแรกคราวนี้มา login อีเมลและ password ที่เราสมัครไป เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วก็ให้เลือกที่ซื้อ pass ในส่วนของ JR East ก็จะมี pass หลายตัวให้เลือก ก็จะมีเป็น JR East Tohoku Air JR East Pass Nagano Tokyo Wide Pass JR Tohoku South Hokkaido JR East South Hokkaido Rail Pass Hokuriku Art Pass Next Tokyo แล้วก็ Hokkaido Rail Pass วันนี้ที่เราจะซื้อคือ JR Tokyo Wide Pass เราคลิก pass ที่เราจะซื้อเลย คลิกซื้อ คลิกซื้อ มันก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดของ pass นะ จะขึ้นชื่อ pass JR Tokyo Wide Pass ราคาผู้ใหญ่ 10,180 เยนนะ เด็ก 5,090 เยน แล้วก็เลือกผู้ใหญ่ 1 คน เลือกวันจะใช้งาน เราสามารถกำหนดเวลาใช้ pass ล่วงหน้าได้ 1 เดือน แล้วก็จะเป็นชื่อเราเช็คให้ถูกต้องนะ ชื่อเราวันเกิดปีเกิด และพาสปอร์ต เลือก ประเทศไทย ใส่หมายเลขพาสปอร์ตลงไปด้วย เช็คหมายเลขพาสปอร์ตให้ถูกต้องด้วยนะ โอเค เช็คให้ถูกต้องทุกอย่างกด next แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาดู เวลาที่เราจะรับ pass นะ มีให้เลือกนะว่าเราจะรับที่ไหนนะ พยายามเลือก สถานี ที่มันใกล้ๆเราต้องผ่านหรือใกล้ที่พักเรานะ อย่างของผมเนี่ยผมจะเลือกไปรับที่อิเคบุคุโระนะ ที่ชินจูกุก็มีไกลๆชิบูย่าก็มี อุเอโนะโตเกียวนะพยายามจะเลือกเข้าไปรับในโตเกียวดีกว่า จะทำให้เราไม่เสียเวลานะ เพราะถ้าไปเลือกรับที่สนามบินนาริตะ เราก็ต้องไปรอต่อคิวกับคนที่ซื้อใหม่ด้วยกับคนที่จองมาที่จะนั่งเน็กด้วยอ่ะมันจะทำให้เสียเวลา พยายามเลือกสถานีที่ใกล้ๆที่พักที่เราผ่านดีกว่านะ เลือกที่เคบุโคโร วันที่รับ พยายามรับก่อนสักวันสองวันก็ได้นะ ก็เลือกวันที่รับ พาสนะ เลือกสถานี ที่รับพาสแล้ววันที่รับพาสนะ กด next จะขึ้นเรายอมรับอีกยอมรับไป2อันกด next เป็นสรุปรายละเอียดนะ JR Tokyo Wide Pass รับที่ อิเคบุคุโระ วันที่รับ กับวันที่เริ่มใช้นะ1คนตามนี้ชื่อตามนี้ดูให้ถูกนะ ที่มีเลขพาสปอร์ต แล้วก็มันจะมี credit card เรามีแล้วขึ้นแล้วนะ ที่ขึ้นราคา 10,180 เยน คลิกจองเลยนะ มันก็จะส่ง OTP ยืนยันมาในมือถือเราอะเหมือนที่เราซื้อของออนไลน์ทั่วไปนะ ก็ใส่รหัส OTP แล้วก็ยืนยัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะมีอีเมลเข้าตรงมาหาเราเป็นการจองสำหรับพาสนะ หรือเราจะแชร์เป็นส่งไปอีเมลอื่น อีกก็ได้นะ เพื่อความชัวร์เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน เราสามารถเข้ามาดูพาสของเราได้ ตรงนี้ตัวเลือกตรง3ขีดเนี่ย เข้ามา Member Information มาดู พาสของเรานะ ก็จะมี พาสขึ้นมา จาก Tokyo Wide Pass เข้าไปดูรายละเอียด ก็จะมีรายละเอียดของพาสนะทั้งหมดนะที่เราจองทั้งพาสด้วยแล้วก็ถ้าเราจองตัวรถไฟด้วยก็จะรวมกันอยู่ในหน้านี้ ก็เสร็จขั้นตอนการซื้อจาก Tokyo Wide Pass ออนไลน์ ต่อไปเรา จะมาจองที่นั่งรถไฟ Limited Express Fuji Excursion จากสถานีชินจูกุ ไปสถานีคาวากุจิโกะ เข้ามาที่จองพาสนะ ก็จะเห็นว่าของเราจะมีจาก Tokyo Wide Pass อยู่นะให้เราคลิกที่พาสเราเลยนะ และ เลือก สถานีต้นทางปลายทางนะเลือกเป็น สถานี เลือก ต้นทางเลือกสถานีชินจูกุ ชินจูกุ ไป สถานีปลายทาง คาวากุจิโกะ คาวากุจิโกะ วันที่ เลือกวันที่เลย เลือกวันที่ เลือกเวลา เที่ยวแรก Fuji Excursion ตอน 7:30 นะ เที่ยวแรก Fuji Excursion ตอน 7:30 ออกจากสถานีชินจูกุ มันไม่ได้ออกจากสถานีชินจูกุหรอกมันออกมาจากชิบะนะแต่มาถึงชินจูกุ 7:30 นะ เราก็เลือกก่อน 7:25 แล้วกด search นะ เลือก 7:30 มา เลือก search จากใน map นะ ตู้ที่3อยู่ทางด้านหน้า ตู้ที่1อยู่ทางท้ายนะ ไม่แน่ใจว่าขบวนนี้มีกี่ตู้นะ ก็คือมันจะมีตู้ที่ไว้ให้จองออนไลน์ตู้ที่ จองที่เคาน์เตอร์ ผมจะเลือกที่นั่งเป็นหลังสุด ก็ขอเลือกเป็นข้างหลังแล้วกันนะ confirm หนึ่งที่ กดวิวกดจองไป ก็จะขึ้นเป็นขบวน fujiexcursion 3 วันที่ จากชินจูกุ 7:30 ถึงคาวากุจิโกะ 9:26 แล้วเหมือนเดิมอะเหมือนกับ พาร์ทนะ ให้เลือกว่าจะรับที่ไหน จะเลือกที่เคบุโคโระเหมือนกัน แล้วก็วันรับก็ เลือก วันเดียวกับที่รับพาร์ท เพราะว่าจะได้รับเหมือนกันเลยนะ รับทีเดียว เสร็จนะ กด next ไป ยอมรับ กด next ก็จะขึ้นรายละเอียดมานะ ชื่อขบวน fujiexcursion 3 ในวันที่ชินจูกุถึงคาวากุจิโกะ Reserve Seat ผู้ใหญ่1คนราคาไม่มีนะศูนย์นะ เพราะว่าเราใช้ tokyowidepass ขึ้นได้ฟรีนะจองก็ฟรีเหมือนกันนะ คา3 1D นะ ริมหน้าต่างฝั่งซ้ายเห็นฟูจิ กดจองเลยนะ และอย่าลืมจองตอนกลับไว้ด้วยนะขั้นตอนเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ ก็คือเลือกต้นทางที่คาวากุจิโกะปลายทางที่ชินจูกุนะก็จองขากลับไว้เลยนะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆในการจองซื้อ JR Tokyo Wide Pass และจองตั๋วรถไฟ Limited Express Fuji Excursion จากสถานีชินจูกุไปสถานีคาวากุจิโกะ และสุดท้าย Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย